ไปแล้วมันจะบินขึ้นสูง เย้ โอ้ยค่ะ แมวน้อย ตัวนี้ไม่ดีแล้ว สีเทา ใช่ แอบพุ่งชนไป
ถูกต้องครับ โอ้แมงกะพรุนเหรอครับ ไปเลย โอ้เต่าเหมือนกันนะครับกิลิน อันเยอะๆก็ขึ้นข้างบน
ต้องลงด้วยต้องดีกว่า มันเหมือนเส้นมาม่าเลย
ยาวมาเป็นทรงสามเหลี่ยม ใส่ตรงนี้กลมๆตาดำเสร็จแล้วเราค่อยใส่ตา ใช่ไหมโอเคอันนี้ ปลามีคน เอาก่อนแล้ว ก็ล้อมตาไว้เดี๋ยวเราจะระบายสี ตรง ปลายปลาแล้วมันจะถึงตรงนี้ นิดหนึ่งก็ได้มันจะระบายสี เรื่อยๆเอาต่อมาเรื่อยๆมันจะลอยอยู่ตรงนี้ใครที่ว่า จะเป็นปีก มันจะเป็นแหลมเข้ามา ระวังมันจะเล็กนะครับพอหาให้มัน ต่อไปต้องไม่มีตรงนี้คลีบถูกไหมอันหลดตอนนี้นะข้างล่างนี้ให้มันเท่าๆกับอันนี้3 อันเอง สีน้ำเงินเรา
ใส่คีบแก้มหรือยัง
ลองยืนเฉยๆก่อน
ไอ้ <laughs> ไม่จะตัดเส้นต่อหรอก
เอาสีดำใส่ตรงกลาง
เอาแรงเงาอันนี้อ่อนๆไประบายให้ชิด นี่ หน้านั้นมันจะได้สมดุล
โอเค
เราระบายสีฟ้ามาตรงพื้นระบายเข้ามาวางแบบคุณครูนะครับ เวลาเขาห้าม
เนี่ยของเธอ
ไม่ใช่อย่างนั้น
ถือไว้อย่างนี้ ใกล้มากร้อน
ป่าของเรา
มาถึงไหม
อยู่ไหนเนี่ย ยังโหดร้ายเลย หรอครับ
ก็ได้ให้มันมีแหลมๆ